ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้กับ กับการที่จะมาไลฟ์ให้กับทุกท่านได้ ชมว่า จากคลิปที่ผ่านมานะครับที่ ทำผัดผักบุ้งนะครับ ของผมนะครับ ก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะฮะก็ มีบางคน ถามว่า ผักบุ้งนี่เก็บตรงไหนอยู่ตรงไหน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าผักบุ้งที่ผมเก็บมานี่จะอยู่ตรงจุดไหนนะฮะเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนึงนะฮะว่า เก็บผักอยู่ตรงไหนฮะสักครู่เดี๋ยวครับ นี่ครับ ด้านหน้านี่นะครับจะเป็น กลุ่มแม่บ้านนะครับ กลุ่ม นักกีฬานะครับ กำลังเต้นแอโรบิกนะครับ ก็ ส่วนผักบุ้งที่เราจะเก็บเนี่ยก็อยู่ข้างๆอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนี้ครับกับ ที่เต้นแอโรบิกของ นักกีฬาแอโรบิกที่ที่นี่ครับของกลุ่ม ชาวบ้านนะครับ ที่มารวมตัวกันที่ริมบึงสาธารณะบึงกาฬนะครับ เดี๋ยว เราจะตัดภาพให้ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ นี่ไงครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ ฝั่งตรงข้ามของที่เนี่ยครับ ก็คือจะเป็น บึงอีกที่หนึ่งนี่นี่ตรงตรงนี้ที่ที่เราจะไปเก็บผักกันนะครับ ตรงข้างๆป้ายบึงสาธารณะบึงกาฬนี่ฮะก็คือตรงนี้นะครับ ก็จากตรงนี้ไปนะครับ ก็จะมีผักเต็มไปหมดนะครับ ก็นี่จะเป็นเลนจักรยาน อันนี้บึงอีกที่หนึ่งนะครับ ก็มีสองบึงติดกันนะครับ ระยะทางในการวิ่งสองสองบึงนี้ถ้าวิ่งรอบบึงสองบึงเนี่ย จะตกเฉลี่ยบึงละ อ่าสองกิโลครึ่งนะฮะ ก็สองบึงรวมกันวิ่งวันหนึ่งก็ได้ประมาณห้ากิโลนะครับ นี่ส่วนที่วิ่งกันนะครับ อ่าเนี่ยผมข้ามฟากมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้จะมีสองเลน อ่าออกกำลังกายนะครับ ก็ อันนี้คือเป็นเลนวิ่ง นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเลนจักรยานนะครับ กำลังสร้างเสร็จใหม่ๆครับ สวยงามเลยทีเดียวฮะ เจอแล้วครับผักบุ้งนะครับ ก็ เริ่มจะเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูชัดๆดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ก็จะเป็นยอดผักบุ้งอ่อนๆนะครับ ก็กำลัง น่าทานเลยทีเดียวนะฮะ เห็นกันไปแล้วนะครับ ผักบุ้งนะครับ ส่วนเดี๋ยวจะพาไปดูผักกระเฉดอีกทีหนึ่งนะฮะก็จะมียอดผักกระเฉดเต็มไปหมดนะครับ ที่ริมบึงแห่งนี้นะฮะ ก็ตอนนี้โอ้ผักบุ้งสวยๆทั้งนั้นเลยอยู่ข้างๆเนี่ยฮะ นี่คือผักกระเฉดนะครับ เล็กๆนะฮะ นี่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  นี่เต็มไปหมดเลยครับผักกระเฉดนะครับ อยู่ข้างหน้านี้แล้วก็มีอีกนะฮะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็น นี่ไงต้นผักกระเฉด ตรงนี้ก็จะเป็นผักบุ้งเต็มไปหมดนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นยอดผักบุ้งที่ ก็คาดว่าน่าจะโดนเก็บไป เยอะแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ตอ <laughs> ก็ยังไงก็ขอเชิญทุกท่านนะครับที่อยู่ใกล้ๆริมบึงแห่งนี้หรือมาวิ่งออกกำลังกายในที่นี้นะครับ ก็เชิญ เก็บผักด้วยกันนะครับก็จะได้เป็นวัฏจักรของ ของผักที่นี่ด้วยนะครับก็มีการ เด็ด ยอดอะไรไปทานกันนะครับก็ จะทานกินหรือว่าจะเก็บไปขายก็น่าจะได้ที่นี่มีเยอะนะครับก็ช่วยกันนะครับก็ ประหยัดกับข้าวอีกมื้อนึงนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปแนะนำสถานที่เก็บผักบุ้งนะครับที่ ริมบึง บึงกาฬนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญที่อีกที่หนึ่งในการ ให้นักกีฬามาวิ่งออกกำลังกายในช่วงเย็นนะครับหรือหลังเลิกงานนะครับก็ ไลฟ์สดไปเมื่อไลฟ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่า จุดไหนบ้างที่ ไปเก็บผัก ไปทานกันนะครับก็อยากให้ทุกท่านที่กำลังชมอยู่นะครับที่อยู่ใกล้ๆบึงบึงกาฬแห่งนี้นะฮะบึงสาธารณะแห่งนี้นะครับอยากให้มาเก็บผักที่นี่ลองไปทานดูนะฮะว่าจะรสชาติ แปลกใหม่และอร่อยแค่ไหนก็ลองดูนะฮะเมื่อเช้านี้ก็มีโอกาส เอาไปลวกกินกับน้ำพริกป่นนะครับก็ กรอบอร่อยนะครับเก็บไปได้สองวันก็ไปใส่ในตู้เย็นไว้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ
อีหยังวะ